สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงๆ อีป๊าด มาคือมืดแท้ลุง
เอ้า สบายดีพี่น้อง
ป๊าด ทางนี้
โดย กำลังถอนขนเป็ด
ลุงฮักถอนขนเป็ดพี่น้อง
โดย โดย ว่าพ่อน้องมอสนี่คล่องแผนกเฮ็ดกินว่าซั่น
แผนกเฮ็ดกินนี่คล่องบ่ลุง
โดย โดย โดย
โดยเฉพาะแบบขนๆเนาะ
โดย
ลุงเพิ่นมักมีไก่มีนกเนาะลุงเนาะ ปูปลาไก่นก
ปูปลาไก่นก ว่าสิจะไปจังซี่
แม่น เพิ่นหาอยู่หากินเก่งพี่น้อง
โดย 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 อย่างอื่นนี่แบบว่าในงานในการบ่อยากคล่องไปเด้อ อาปะลุง
แบบหลายคนนะบ่ลุง
โดย โดย โดย
แบบงานการแบบเวียกเนาะ
โดย
เฮาถนัดไผถนัดบ่คือกัน
โดย แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
บ่เป็นสองรองไผ
โดย โดย
เดี๋ยวก็เสียบักคำขนอนหน่อยเด้อ
ขอนอนเลยแหละ
ลองหน่อยเด้อ
หรือว่าเป็ดไก่แบบว่าขา อันนั้นอันนี้คือว่าคล่องนะ
โดย ลอง
เคยเด้
เคยเฮ็ดตลอดเนาะ
โดย แต่ว่าการปรุงการแต่งน่ะบ่อยากปานใดเจ้า คันอย่างนี้นั่นคล่อง
โดย
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่มีครอบมีครัวมา มีว่าเริ่มจังซี่เลยนะ
เฮาก็อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดย โดย
อ้ายมอสก็มีครอบมีครัวแล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นได้บาดนี้
โอ้ ก็พ่อน้องมอสก็ว่า ก็ปลื้มใจ ก็แบบว่างานก็ราบรื่นไปด้วยดี ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอาป้าลุงทุกท่านเนาะ
ทั้ง
ซัพพอร์ต
แม่น ทั้งอาว ทั้งอา ทั้งป้า ทั้งลุงเนาะ
โดย โดย โดย
แล้วก็ที่สำคัญก็ FC เนาะ ผู้ใหญ่ใจดี โดย เพิ่นฝากเงินมาซอย ฝากซื้อนั่นซื้อนี่ซอยเนาะลุงเนาะ
โดย
แป้งนัวหมากพริก แล้วก็มื้อเช้านี่ก็เนาะ เครื่องดื่มเนาะลุง
โดย
มื้อเช้านี่เครื่องดื่มก็เต็มลำรถซะว่ะ
เบียร์ไฮเนเก้น
แม่น แล้วก็อีหยังอีกอันหนึ่งนะ เขาเอิ้นหยัง ซัมเมอร์เนาะลุงเนาะ
ซัมเมอร์
โดย โอ้ย งานเพิ่นก็ราบรื่นไปโดยดีพี่น้อง
ปกตินะไฮเนเก้นถ้าบ่มีเงินคือบ่ได้กินนะ
แม่น แพงเด้ เออ ราคาสูง
เบียร์ลาวเฮายังขวด 20 กว่าพัน
โดย
อันนี้ โอ้โห โถ บ่เนาะ เอา
แม่น จังว่าเอามาขายแล้วมันบ่ค่อยได้ขายเนาะลุงเนาะ เพราะว่ามัน
แบบว่า
แถวบ้านเฮามัน
ประมาณขวดเท่าใดเอา
คันเป็นขวดนะลุง
โดย
จักเด้อ แต่บ้านเฮาบ่มี มันเขาขายแต่กระป๋อง
โดย แต่อยู่ทางนั้นก็ยังเอาแบบ
70 80 พุ้นเด้ลุง คันเป็นขวดนะ
โดย
อันไฮเนเก้นตั้งแต่คราวอยู่เฮ็ดงานแต่ 5-6 ปีที่แล้วดอก เคยซื้อกินนะ 70-80 เดี๋ยวนี้แม่นขวดละ 100 แล้วบ่จัก
จะ 100 กว่าบาท
โดย
ป๊าดโธ่ ยังว่านะ
มันก็น่าสิแพงเนาะลุงเนาะ
ปานนั้นยังกุ้มงาน
โดย
กุ้มแล้วออกมาแบบเบียร์ไฮเนเก้น เขาก็ได้กินแบบว่าจนอันน่ะจนบ่เหลือ
ดีใจแฮงบ่ลุง
โอ้ย ก็ดีใจ ราบรื่นไปด้วยดี
จนน้ำตาออกบ่
โดย ก็เว้าแล้วก็จนน้ำตาออก
เฮาปลื้มเนาะลุงเนาะ
โดย ความภูมิใจแล้วก็เห็น แม่น ลูกเขาพาขวัญ
โดย แบบว่าบ่คิดเนาะว่าสิเห็นลูกเข้าพาขวัญเนาะ
โดย โดย
คนเฮาบ่แล้วว่า แป๊บเดียวเข้าพาขวัญแล้ว น้องมอสก็ตอนนี้ก็เอิ้นน้องมอสบ่ได้แล้ว
โดย
โดย ตอนนี้ก็เป็นเอิ้นน้องมอสบ่ได้แล้ว เพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวแล้ว เอิ้นบ่าวมอส มีครอบครัวแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรก
น้องมอสผ่านไปแล้ว
ยังน้องเยี่ยมบ่ลุง
โดย
น้องเยี่ยมก็มีข่าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ก็ว่ามีข่าว แต่ว่าแบบว่าเพิ่นก็อยากไปกรุงเทพฯ ป้าลุง
เออ หลานสาวอยากไปกรุงเทพ
โดย
ลูกสาวอยากไปกรุงเทพ
พาสปอร์ตเฮ็ดแล้วแล้ว
เออ เฮ็ดแล้วแล้วบ่ลุง
โดย เพราะว่าเพิ่นนี่บ่ค่อยอยากอยู่เฮือน
เออ อันนี้เพิ่นมักหาเงินเนาะ
โดย
มักหาเงิน ตอนนี้ก็อยู่กับสามดอกหมากพริกบ่
เพิ่นหาก็มามื้อวันอาทิตย์
เออ มาแล้วบ่ลุง
โดย
เออ
ไปงานแต่งของน้อง
เออ มื้อนี้ก็ไปบ่
โดยไปแบบว่าไปกินเหล้ากินเบียร์อาหาร
นึกว่าเพิ่น
แบบว่าผู้บ่าวเห็นเพิ่นบ่อยากให้มา
<laughs>
บ่อยากมาส่ง
ผู้บ่าวอยากมาส่ง
โดย
บ่ได้แล้วก็เห็นเนาะ
โดย โดย
เพิ่นสิมาส่งกันแนวใด มั่วซั่วบ่ได้แล้ว
โดย
มันก็เห็นกัน
ตัวน้องมอสก็ว่า เว้านำลูกนำเต้านี่ก็ว่าแพงสุด
โดย แม่น
จนว่าส่ำใดส่ำหนึ่งก็จนบ่อยากให้มาหลิ้นนำ
โดย
ความเป็นห่วงนะ
แม่น คันเป็นลูกสาวเนาะลุงเนาะ
โดย
คันลูกสาว
ผู้เดียว
แม่น แต่ว่าคันเว้าเรื่องลูกนี่ ลูกสิผู้หนึ่ง ห้าคน สามคน 10 คน ก็แพงหมดคู่คนเนาะลุงเนาะ
โดย
เพราะว่ามันคือสายเลือดของเฮาเด้
โดย
แพงหมด แบบบ่ว่าสิลูกผู้เดียวหรือว่าสามคน เท่าใดคนก็ตาม แพงส่ำกันหมดเนาะลุง เพราะว่าลูกเอ้ย คันบ่แพงลูกก็จักสิแพงไผ ไผก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ ไผก็
โดย โดย
คันผู้ใหญ่แบบอายุ 30 ขึ้นนี่ต้องมีลูกหมดคู่คนแล้วแหละ คันอายุ 30 เปอร์เซ็นต์น้อยแล้วที่เพิ่นบ่เอาลูกก็มี
บ่แม่นธรรมดา
โดย
ลางคนผู้อยากได้ก็ยังบ่ได้เด้
แม่น
โดย อันนี้คือว่าบุญบารมี
แม่น
แล้วก็บางครั้งก็บุญ บางครั้งก็บาป
โดย
ก็มีนะ
มันอีหยังมันก็มีสองด้านเนาะ
โดย โดย
มันก็มีสองด้าน
แต่ว่าเฮาได้สร้างลูก สร้างลูกก็แม่น
โดย
ก็แล้ว
แม่น สร้างลูกแล้ว มันยังมีผู้สืบต่อไปเนาะสืบทอดแบบมนุษย์มนาต่อไป
โดย แต่เพิ่นนี่เป็นคนแบบว่าได้น้องเยี่ยม เป็นคนมักเก็บเงิน
เออ บ่ฟุ่มเฟือย
บ่ฟุ่มเฟือย พ่อแม่ขอ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากให้
เออ
โอ้
เป็นคนนั้นบ่ฟุ่มเฟือยเนาะลุงเนาะ
โดย
เก็บเงินเก็บคำเด้อพี่น้องน้องเยี่ยม
น้องเยี่ยม
แล้วแต่เพิ่นเนาะ คันเพิ่นอยากเอาก็ให้เอา คันบ่อยากเอาก็บ่เอา เพราะว่าก็ยังบ่แม่นสิเฒ่าเว้ยเนาะ
โดย
ยังบ่ได้ฮอด 20 ปี
หาก็ 17
น่ะ มันก็ 17 พี่น้อง น้องเยี่ยม น้องมอส 16 เนาะ
โดย
โอ้ ปีท้ายปี
อัน 17 กับเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ
จังสิฮอดนะบ่ลุง
โดย
เออ โดย โอ้ ยัง 16 ปลายซะเดี๋ยวนี้
โดย
เออ ยังบ่ฮอดได้เดือน
โดย เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ
เออ ยังบ่ทันฮอดเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวนี้เดือน 2 เดี๋ยวนี้เดือน 2 พี่น้อง ออกใหม่ 15 13 ค่ำ
เดือน 2 ออกใหม่ แม่น เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ วันพฤหัส คือว่าฮอดครบรอบ
เกิดวันพฤหัส
โดย
แต่คันเฮาเว้าแบบค่ำนั่นนะมันบ่ถืกเด้ลุง เฮาต้องเว้าเดือนแบบอันนี้มันจั่งถืกนะ
โอ้
เพราะว่าบักหำนี่เด้ บักหำนี่มันเกิดนะ เดือน 3 ออกใหม่ 4 ค่ำ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮือนี่สิฮอดวันเกิดมันแล้ว เขาต้องเว้าเอาเดือนแบบในปฏิทินลุง คันเว้านั่นน่ะบ่ถืกได๋ ปฏิทินน่ะเกิดวันที่เท่าใดน้องเยี่ยม เดือนหยัง มันต้องเว้าแนวนั้นเด้ลุง มันจั่งถืก คันเว้าค่ำนี่มันบ่ถืก ซั่นบักหำก็ยังเหิงแล้วสิถืกฮอดวันเกิดคันนั้นน่
ะ วันที่น่ะ ข้อยจดว่าข้อยลืม
แต่ว่ามีอยู่ในสำมะโนครัวเนาะลุงเนาะ
โดย
คันเฮาเว้าแนวนั้นมันบ่ถืกลุง โดย เพราะว่ามันลางเทื่อก็แปดสองหนนั่นเด้
โดย
ลางเทื่อแปดสองหนมันก็บ่ถืก
แต่ว่าวันที่จักแม่นวันที่
โดย
แล้ว แล้ว คันแล้วเฮาสิเอาน้ำมาต้ม
โดย
เนาะลุงเนาะ ว่าอันลุงว่าน้องเยี่ยมเนาะ คันออกใหม่ 3 ค่ำนะ ฮอด 17 ปี มันเว้าบ่ได้อะนะลุงเนาะ
เว้าเป็นค่ำเว้าบ่ได้
บ่ได้ มันแปดสองหนเด้ แต่ละปีมันมีแปดสองหน
เฮาต้องเว้าเรื่องวันที่
วันที่แบบในปฏิทิน
คันสิเว้าลาวเฮาก็ได้คือกัน มันหากมันเว้าไง มันบ่เป๊ะ
มันบ่ได้นะ มันบ่เป๊ะเลยนะ คันแนวนั้นบักหำก็ยังบ่ฮอดแล้ววันที่ 25 นี่ เพื่อจะฮอด 3 ค่ำจักมื้อใด
วันที่
โดย แม่น บักหำนี่เกิด 4 ค่ำเดือน 3 คันเดือนลาวเฮา
ไปแล้วสิเอาเขยต่อบ่นี่
ตัวนี้น้องเยี่ยมยังอยากไปหาเงิน
เพิ่นอยาก
โดย
เพิ่นอยากไปกรุงเทพฯ เพิ่นว่า เคยไปฝากของมาแล้วมันม่วน
ไปแล้วก็ยังอยากมา ก็ยังอยากไปอยู่เด้นี่ โดย เพิ่นเป็นคนบ่ค่อย
ก็ดีคือกัน ของก็ 16 17 เนาะ
โดย โดย ยังอีกไกล ยังไกล
แม่น แบบว่า ขอโทษขออภัยพี่น้อง ยังบ่ทันได้เล่นนั่นนะ ยังบ่ได้เล่นเต็มที่
ยังบ่ได้เล่น ยังบ่ได้เที่ยว
แต่ว่า
แม่น
ไปงานดองของน้องชายมื้อนี้ก็แบบว่ากินเหล้ากินเบียร์แล้วบัดบ่อยากมาอีกแล้ว ยังอยากม่วน
เออ เพิ่นนะ
โดย โดย
ยังอยากม่วนบ่
ปกติละ วัยรุ่นเขา
วัยรุ่นเลย ยังอยากม่วน แถมผู้บ่าวอยากมาส่งอีก
ผู้บ่าวก็อยากมาส่ง
<laughs> ไปงานดองน้อง เกือบได้อันเฮ็ดงานต่ออีก <laughs> เกือบได้อันเขยบ้านนั้นอีก ได้ไพร่บ่พอ สิเอาเขยบ้านเดียวกันอีก
แล้วบาดนี้เพิ่นก็มีผู้บ่าวเนาะ
โดย
ว่าผู้จับจองกันแม่นเพิ่นหลายปีแล้วเด้ผู้นี้
เพิ่นฮู้จักกันน่ะเนาะ
โดย ที่บ้านหยังเนาะ บ้านทางเซ เมืองพลาญชัย
เมืองพลาญชัยบ่ลุง
โดย 2 ปี
ทางอัน ผู้ที่ทางพลาญชัย ทางเมืองพีน เมืองวีระหยังผู้บ่
โดย
ทางเซโปนเนาะ พลาญชัยเซโปนพุ้นติลุง แม่นบ่
เมืองพลาญชัยมัน
พุ้นแหละ ทางเซโปนเมืองพีนพุ้นแหละลุงเอ้ย
โดย
คันแนวนั้นนะ
จังว่ายังงงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> มันน่ะ
เขาอยากลงมา แต่ว่าน้องเยี่ยมว่าบ่ให้มา
อันผู้บ่าวนะอยากลงมา
โดย ลงมากับแม่
เขาก็อยากมาเห็นเนาะ คุยกันแต่ในโทรศัพท์บ่
โดย
เออ เพิ่นยังบ่เคยเห็นตัวจริงกันเนาะ
โดย แต่ว่าคุยทุก
ทุก
เว้าง่ายว่าทุกแบบว่า มีแต่บ่ว่างนะ
เออ
กลางคืนก็เดิก กลางเว็นก็
นั่นแหละ
ว่าบ่อยากโทรแต่เวลากินข้าว
ธรรมดาอยู่
ก็ลูกชายเขาเจ้ามีลูกชายเดียว
เขาเจ้าน่ะบ่
โดย แต่ว่ามีน้องสาวจักคนสาม
เออ
อายุ 22 23 ปี
โอ้ คันไกลนั่นน่ะ คันแม่นเอาก็อยากให้มาอยู่บ้านเฮาพี้แหละเนาะ ไกลเด้ เห็นว่าก็ได้
โดย แต่ว่าคันว่าเมืออยู่ทางบ้านของทางเจ้าบ่าวเนี่ย ว่าบ่อยากให้เอาแล้วเท่าใด
นั่นแหละยังว่าน่ะ มันไกลเนาะลุงเนาะ
โดย มันไกลก็แม่น
มันไกล
เฮาก็ลูกเฮาผู้เดียว
แม่น
สาวผู้เดียว
ป๊าด ทางหน้าไฟแตกจากๆ <laughs> สิเฮ็ดอิหยังโตน่ะ เอามาไว้ซื่อๆบ่
ย่างปลา
ปลามาแต่ไสอีก
เอ้า มันบ่สุก
<laughs> ปลาบ่สุกบ่ลุง กินไปกินมาผัดหัวแดงจะวาย เปิดย่างโลด เปิดก็บ่เป็นหยัง
มันสุกแล้วบ่จักนักเบ็ดนี่
ว้าย สุกแล้ว ฉีกกินโลด <laughs> กินได้ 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 กรอบแล้ว กรอบนอกนุ่มใน
มันขนาดนั้นเนาะ
โดย ลุง มันได้เป็ดพอดีเป็นบ่าวเป็นสาวเนาะ ลาบกินดอกมาคัก ลาบใส่มะกอก ลาบใส่มะกอกพี่น้อง หนาวแล้วเว้าผิดเว้าพลาด ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว บัดนี้ลุงเพิ่นก็ยังเหลืออีกลูกชายหนึ่งกับลูกสาว ได้ครอบครัวแล้วหนึ่งเนาะ
โดย
ได้ครอบครัวไปแล้วหนึ่งพี่น้อง
ก็โล่งไปส่ำหนึ่ง
โดย ก็โล่งไปเปาะหนึ่งเนาะลุงเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัว
มันมีสามขอด
โดย <laughs> มีสามขอด
มีสามขอด
นี่แหละ ใหญ่มาแล้วก็
ราบรื่นไปด้วยดี
โดย
โอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อ เอาป้าลุงเด้อ
สุผู้สุคนเนาะลุงเนาะ
จากโรคภัยร่ำรวย ร่ำรวย ปีใหม่เนาะ
แม่น
อันนี้อากินจะได้กินนะ
เพิ่นว่าสิต้มเด้ลุง ต้มให้ง่ายเลยเนาะ
โอ้ย ง่าย
เออ ผักปกๆโลด
โดย โดย
เป็นตอนเป็นตอนสบาย เพิ่นว่าสิต้มกิน โดย คันลาบคันหยังยังว่ามันยากเด้
โดย
คันลาบน่ะยาก คันต้มน่ะ โอ้ย ค้างหม้อแล้วก็พักแล้วก็เอาลงเลย
ง่ายเลยว่าซั่น
โดย
เป็นหมากเป็นก้อน หายังแยกชิ้นส่วนเนาะ
แม่นลุง
ผักต้มทีเดียวเลย
เดี๋ยวถ้าถามลุงมินอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าได้ยินว่าสิต้ม ผมเว้าเลยว่าหาข่าหาหยัง โอ้ย หนาวอีหลี เป็นตาอาบน้ำบ่ได้อีหลี พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบุญเนาะ
โดย
บุญหาโคกเนาะ
แม่น มื้อนี้แหละมื้อแรกนี่
โดย เริ่ม
เริ่ม เออ เริ่มบุญหาโคก โอ้ มีแต่ไปก็เห็นแล้วแหละ อันมันเผาขายเต็มไทยอีกแล้ว
<laughs>
กองไฟเจ้าของมันแก้วบ่ เอามาขายพร้อมหมกกินพร้อม
เจ้าว่าบุญว่าซั่น
เพื่อจะฮอดตะแล่นตะแล่น
เห็นบ่เขาเจ้าออกคลิป
เยอะ
พวกสิไปซื้อรถใหม่ อีซูซุ เอาไปลองซะ เออ
เออ
ปีนเผาหักไว้
มันจะเป็น มันต้องได้เอาแล้วบาด
โอ้ย เอาก็เอารถห้างบาด
อันสิต้มแล้วว่าลุงมิน ต้ม ลุงจัดโลด
อยากได้
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
สุขภาพเข้มแข็ง
โดย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี